ภิรมย์นามสกุลกิ่งพิมาย อายุ 59 ปีครับ ก่อนจะป่วยนะผมแข็งแรงทำก่อสร้างทำอะไรผมทำหมดทุกอย่างเนี่ย ตอนนั้นผมก็แข็งแรงอยู่นะแต่ผมเริ่ม ไม่มีแรงมันเหนื่อยง่าย แรงไม่ค่อยมีเลยแต่ไอตอนเริ่มป่วยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมัน ไม่ได้อ้วกแต่มันถ่ายเป็นเลือด อ้วกทุกวันทั้งไอแล้วก็มีเสมหะอะไรพวกนี้เข้า ICU อยู่ประมาณเดือนกว่าไอหมอเขาวิจัยว่าเป็นโรค วัณโรคใช่ ก็รักษาปีอยู่ปีกว่า
ก็คือตอนป่วยไม่สามารถทำงาน
ใช่ครับ
อะไรได้เลย
ไม่ได้ทำเลยเดินก็ไม่ได้นอนอย่างเดียว ก็ลำบากแล้วครับ <laughs> มัน หาเงินไม่ได้เนาะเพราะมันก็ต้อง
แล้วหลังจากคุณลุงทานยาคุณหมออาการดีขึ้นบ้างไหมคะ
อาการมันก็จะทรงๆอะค่ะ ไม่ได้ดีขึ้นเลยทีเดียว เขาจะไอแบบไอแห้งๆอะไอทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วก็เหนื่อย เหมือนอาการเขาจะเหนื่อยแล้วก็เพลีย ไม่มีแรงอะจ้ะ แกก็นอนแบบไอแหละค่ะลำบากอะเขาก็อยู่บ้านป้าก็ ไปมาไปมาจัดยาให้เขากิน
อืมคุณป้าไปเจอ สินค้าตัวนี้จากไหนยังไง
ป้าเห็นเขารีวิว มันตรงกับโรคของเราไง ป้าก็เลยลองดู ว่ามันจะดีไหม ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เวลาไปตรวจค่าเลือด พวกค่าเลือดปอดอะไรพวกนี้จะดี เพราะว่าเขาต้องเอ็กซเรย์ให้เราทุกรอบ แล้วเขาก็จะสดชื่นมีแรงขึ้น กินข้าวได้ทานข้าวได้ ไม่เหนื่อย
เป็นยังไง
ไอก็ไม่มีเลยค่ะ มันจะเริ่มหายเริ่มหายแล้วก็หายขาดไปเลย กินแล้วมันเหมือนเราถูกกับยาตัวนี้ด้วยมั้ง
ตอนแรกผมก็ทดลองดู กับแฟนก็บอกว่าเฮ้ยลองซื้อกินดูแผงนึงมันก็ดีขึ้นแต่ก็สั่งอีก แผงนึงอีกสองแผงใช่ไหม มันก็ โอเคมันมีแรงมีอะไรมันก็ ทุเลาลงมั่ง ถ้าเลือกได้ถ้าได้กินแล้วมันก็น่าจะรอดได้อยู่